สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยในช่วงแนวทางฮานอย วันที่ 5 มกรานะคะนะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 4 กันเลยค่ะว่าเข้ากันไหมนะคะ วันที่ 4 นะคะที่ทางช่องให้ไปก็ เด่น 8 กับ 5 นะคะ มาดูผลกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะวันที่ 5 แม่จะไม่วางวัดใจให้แล้วเนาะวัดใจไม่ค่อยมานะคะเดี๋ยววางแค่สูตรกับกำลังวันนะคะนะ ก็มาดูผลกันเลยค่ะ พิเศษออกที่ 84579 นะคะเข้ากันไปที่วิ่งรูด 5 แล้วก็เจาะ 45 นะคะเป็นตัวกลับ 54 เนาะ ปกตินะคะออกที่ 33065 นะคะเข้ากันไปที่ตัวกลับนะคะ 5665 เนาะ วิ่งรูด 5 เนาะ VIP ออกที่ 19266 นะคะ VIP หลุดนะคะ กำลังวันมาไหมคะกำลังวันมาที่ 3 กับ 2 นะคะของปกติและ VIP นะคะ ก็เหมือนที่แม่บอกว่า ดาวกับฮานอยก็สัมพันธ์กันนะคะมาดูดาว ของเมื่อคืนนะคะออกอะไรเนาะ ดาวออก506นะคะ กับ76พิเศษเอามากลับหัวเป็น79นะคะนะแล้ว ปกติดึง6ลงมานะคะนะ ที่แม่บอกว่าให้คอยสังเกตว่าฮานอยเขาชอบดึงดาวลงมานะคะเป็นดาวปกตินะ ของดาวโจรนะคะ ในวันนั้นๆเนาะเขาจะชอบดึงลงมานะคะนะ มาดูแนวทางของวันที่ 5 มกราเลยค่ะ วันที่ 5 มกรานะคะเด่นที่ วันนี้เด่นที่ 5 นะคะ เด่นที่ 5 กับ 0 แต่ 5 จะเด่นกว่าเนาะ ก็ตัวเจาะก็จะมี 59 50 51 09 00 01 ตัวเด่นนะคะ58 52 53 08 02 03 นะคะ ตรงนี้เป็นตัวเด่นตามสามนอย วัดใจไม่วางแล้วเนาะไม่ค่อยมานะคะ ก็ กำลังวันที่จะมาเห็นได้ก็คือ กำลังวัน3กับ4จะไม่เห็นได้นะคะนะ ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเรามาลุ้น พร้อมๆกันนะคะว่าเลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันอีกไหมนะคะนะก็ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้โชคกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันทุกๆท่านนะคะก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ